หกสามศูนย์หนึ่ง
ยามโทรถนุ่งเกือบบานโทรถนี่เกือบบาน แต่จะดมเอ้ยอ่ะ ไอ้ได้น้ำยุ่มมาเหมือน <laughs> โอ้ยสามีเอ้ยเมน ติงคอมบานคอมทุกคนเจียงอายุ
อ่ะตอนนี้นะครับก็ เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะฮะ ก็ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือกันแล้วนะครับวันนี้ วันนี้นะครับก็ได้ทำเจ้ากำพร้านะครับประมาณแค่ชั่วโมงเดียวนะฮะ เนื่องจากว่างานเยอะนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่สาม มีตลาดคลองถมด้วยนะครับงานเยอะฝนก็จะตกด้วยนะฮะ อ่ะมาเรามาอัปเดตกันหน่อยนะครับ วงล้อนะครับก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ ทั้งสองข้างนะครับลูกปืนซ้ายขวา นี่ ลูกปืนซ้ายลูกปืนขวาพร้อมบูทในนะครับล้อหน้าเสร็จเรียบร้อยนะฮะ วงล้อตั้งแล้วนะครับ ยางที่ใช้นะครับก็ยังว่านะครับที่เคยนำเสนอก็ สองร้อยสิบเจ็ด เอส นะครับ ยางในนะครับยางนอกก็ สี่สิบห้าทับเก้าสิบ สิบเจ็ด นะครับผม อ่ะ ส่วนสวิงอาร์มหลังนะครับก็ติดตั้งแล้วนะครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่ะ ติดตั้งแล้วนะฮะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ยางหลังก็ใส่แล้วนะครับ อ่ะก็พอเห็นรูปเห็นร่างนะครับ คร่าวๆนะครับผมก็ไม่เกินอาทิตย์นี้นะครับแล้วเสร็จ อ่าโช้คก็จะใส่ตัวโหลดโช้คหลังนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับผม กระบอกโช้คหน้าจะเอาไปกลึงนะครับไหนช่างตาลเก็บหรือยัง อ่ะกระบอกโช้คหน้าไหนเนาะโอ้โหนี่นะครับผมผมจะเอาไปกลึงนะฮะ จะเอาไปกลึงนะครับกลึงไล่เบานะครับผม เอาไปกลึงใหม่นะครับให้ช่างไทยแลนด์กลึงนะครับแล้วก็จะตัดแกนนะครับ นิ้วครึ่งนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ก็อัปเดตให้ดูกันนะครับผม อ่ะก็ มีมานำเสนอกันนะครับอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับน้องๆที่ทักมานะครับ วันนี้เจ้ากำพร้านะครับก็ ใส่สวิงอาร์มหลังกับล้อหลังแล้วนะครับ อาทิตย์นี้แล้วเสร็จแน่นอนนะครับผมชุดฝาโครงฝาข้างนะครับผมสั่งมาแล้วนะฮะ อ่ะก็ คอยติดตามชมกันนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ